ครับคุณผู้ชมนะครับ ดูเลขกันนะครับ
ต้นไม้นะครับพี่น้อง
โอ้มีเลขต้นไม้ขึ้นดิ ครับตัวนี้อยู่ที่
แม่แม่เป็นคน
แม่เบิ้งคิวว่าสันค่ะ
เคยมึงถือหลายหม่อง
แปดหนึ่งแปดสี่ แปดหนึ่งแปด
เป็นหนึ่งแปดสี่หรือเปล่า
ตรงไหน
งามดิ
งาม
อันนี้สี่
ขึ้นเองดิ
เป็นหนึ่งได้เป็นสี่ได้ เป็นหนึ่งได้เป็นสี่ได้
แปดสี่แปดหนึ่ง
แปดสี่แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งว่าสันค่ะ
ใส่ก็ดูชัดๆหน่อยแปดหนึ่งแปดสี่เนี่ย ชัดๆเลยไหน
ชัดๆด้วยค่ะ แปดหนึ่งแปดสี่
ใครคือบริษัท
อ๋อนี่นี่นี่ที่เราสี่มึงเนี่ย
อืม แปดหนึ่งแปดสี่ นี่บ่ ต้นบักต้นลงบาบ่เป็น อืมแปดหนึ่งแปดสี่
เก็บมันได้ค่ะ ตรงกันกับคุณป้า
แล้วแต่จะเห็นเนาะ
ไปก้มลงเก็บ แล้วก็เห็นเป็นตัวเลขตัวใดมาเจ้าว่า เลขท้ายเห็นไหม
เจ็ดสี่สามค่ะ
สี่สามเจ็ดสี่สาม
ใช่แล้วทีนี้ตรงกับคุณยายคนโน้นอ่ะ เหมือนกันเลยเราจะพาไปดู
แต่ขออนุญาตซูมใจเด้อผมซูม
เออ มันเป็นตัวเลขเอ้า
มาสิ
ตรงกันคักแท้
คุณยายคนไหนจ้ะ
นั่นนั่นอยู่ใกล้
ครับคุณชมเลยนะครับ อยู่ที่วัดกุดแห่นะครับ กุดแห่นะครับ
ครับว่าจะได้นะครับเจตัง
สวัสดีครับ
พอดีตามมาจนเจอนะหนูนะ
ครับว่าเรื่องเล่าตัวนี้เนี่ยแม่แม่เป็นจะได้กับเงินตัวนี้
ตรง
เพิ่นยางมาเพิ่นเห็น
โอ้เจ็บได้บอกง่ายภาษาบ้านเฮาว่าเจ็บเงินได้
เงินได้
เงินได้ลอตเตอรี่แต่เอามาให้ตรงกันพอดี
ลอตเตอรี่ไปเอามาให้ตรง
ไหนดูลอตเตอรี่ที่แม่ซื้อตัวไหนซื้อ
ตรงกันกับเจ๊ตังเลย
ตรงกัน
ตรงกันเลยเจ็ดเจ็ดสี่สามเนาะ
เจอเงินเจอเงินก่อน
เจอเงินก่อน
ลอตเตอรี่ก็มา
ไหนคุณแม่ขอดูสองเงินหน่อย
ตรงกันเลยกับ
ลอตเตอรี่ที่ซื้อมาขออนุญาตนะครับ
ให้แม่
ลอตเตอรี่ก็มากันนี่เจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่สาม
จ้า
ครับเจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่สาม
แม่ส่องส่องฝั่งทางนู้น
ให้
เออไม่จับหันมาทางนี้หน่อยเออ
โอ้ผมซูมไม่ได้เด้อ
ตัวเดียวกันนี่เนี่ยค่ะ
ตรงบ่คะ
เป๊ะเลยสามตัวท้าย
เลขคือกันเนาะ
เลขคือกันตัวนี้
เพิ่นหามาให้แม่
เหมือนกัน
เจ็ดสี่สามได้สามตัวเลยตัวนี้
ค่ะ
สามหรือสี่เบิ้งไม่ก็ดู มันได้สามหรือ
เลขเลข
สี่
ไม่ได้ศูนย์
สามอันนี้ก็ศูนย์
เจ็ดศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่สาม
ได้สี่ตัว
นะ
สรุปแล้วได้สี่ตัว
จ้า
สาธุสาธุ
เจ็ด
สี่สาม
สี่
จ้า
ไม่หนึ่งก็สองนี่แหละฟังข่าวด้วยหนูเด้อ
ฟังข่าวเด้ออำเภอ
จะได้
เออ
ตามไปบ้านคุณแม่
ตรงตรง
จ้าจ้า
ตรงมือคุณแม่ฝั่งนี้นะครับ
แล้วแม่ขออนุญาตเด้อครับเด้อขออนุญาต
ครับเพราะว่าจะดู
จะดูตัวเลขใส่กัน
เข้ากันไหม
หมายเลข
แม่หนีไปหน่อยครับอืม นี่
เห็นไหม
ตรงกันไหมท่านผู้ชม
อืม
โอเคค่ะ
เนี่ยตัวนั้นน่ะมันตรงใบแรกเลยจ้ะ
นี่
ก็คงโชคดีจริงๆเลย
ค่ะ
เลยแฟนคลับตัวมาแล้วข้างหลัง
แฟนคลับ
ประจำเด้อค่ะพวกนี้น่ะ
ครับ พุ่มวัดเพิ่นไห้ก็บอกบ่ถือได้เนาะแม่เนาะ
อันนี้
ครับพุ่มวัด
คือ
ช่องคน
เห็นอยู่วัดศรีสว่าง
ครับผม
วัดศรีสว่างดงบัวบานใช่ไหมเนี่ย
ครับแม่ครับผมเอาช้างไปแห่งานกับหลวงปู่ อยู่นู่นแม่อยู่ฝั่งนู้นบ่ ผมเอาช้างไปแห่งาน
แม่ดู
ครับ
แม่ดูคลิป
โอ้ครับ
ก็เลยจำหน้าได้นี่
จำได้คนเดียวแม่จำได้ไม่หมดหรอก
เป็นเป็นแฟนคลับช่องไหนบ้างเนาะ
มีเจ๊ตังละมีอีสานที่แก่นละ
นั่น
คุมทรัพย์พญานาคจำไม่ได้เลย โอ้ คุมทรัพย์
คนนี้ได้แม่บ่าวอีสานแก่นครับสวัสดีครับ
แม่จำได้
ได้
โอ้ยคนกับสร้างเขาบ่ดังนะเขาดอก
อันนี้จะเห็นอะไรนะห้าเก้ากับห้าเจ็ดนะนี่นะเป็นปึ๊กเลยอ่ะ
นั่นสาธุสาธุคุณแม่สาธุครับ
จ้า
ครับเดินทางกลับปลอดภัยนะคุณแม่เด้อครับสาธุบุญสาธุรวยวันที่ยี่สิบเจ็ด
ครับทุกท่านเลยคุณแม่
พระอาจารย์พามาพระอาจารย์
พระอาจารย์พามาอ๋อสาธุจ้าอ๋อจ้า
ผู้เฒ่าโซ่เสี่ยว
จ้า
อาจารย์ เดี๋ยว
สี่คน
นั่นแหละถึงจะทันสมัย
ดูแล้วนั้นก็เป็นเลยว่า
โอเคโอเคค่ะ
นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมเราจะมาสรุปอีกครั้งนะครับผมคือคุณแม่เก็บเงินได้นะครับเลขนะครับผมเลข ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม แล้วก็มาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมได้ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สาม ตรงกันพอดีนะครับเป็นเรื่องบังเอิญหรือโชคลาภนะครับหรือภูมิบ้านภูมิวัดให้นะครับผมนะก็ลองพิจารณาดูเด้อครับสาธุบุญสาธุรวยด้วยคุณแม่เด้อ ครับสาธุ
สาธุสาธุ
ก็ให้เหมือนกันนะลูกนะ
ครับแม่
เอาสิซะมาฝากให้แม่ซะ แม่แล้วแต่แม่
เพราะมันเป็นตัวเลขโชคลาภเด้อถือว่าลูก
หลังนั้นจำได้เลยนะแน่นอนนะห้าเก้าเออห้าเก้ากับห้าเจ็ดอ่ะ รอนอนรับเงินเลยแกว่า
ครับคุณผู้ชมมันวันนี้มาดีตัวดูตัวเลขนะครับ ดูตัวเลขที่คุณแม่ท่านเก็บเงินได้แล้วก็ ตัวเลขซื้อลอตเตอรี่มันตรงกันนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็ต้องรอเลขวันที่ยี่สิบแปดด้วยนะครับ ว่าตรงกันหรือเปล่านะครับ เลขยี่สิบแปดตรงกันไหมนะครับ
ดีไหมคะวันนี้
ยังไม่ฝันค่ะ เดี๋ยววันที่ที่เจ็ดยังจะฝันค่ะ
อ๋อ
คนมาตัวไหนดึงตัวไหนเยอะมากที่สุดวันนี้
วันนี้ยังไม่ได้ขายเลยเงียบมากเลย ใช่
เท่าไหร่ล่ะคะ
ใช่ค่ะ
แต่เงียบยังไงเห็นเจ๊ ไว้ในกระเป๋าปึกๆแล้ว ไอ้นายชอบดึงไว้หมดแล้ว
แซวเจ๊กินดานะคะวันนี้
ให้เจ๊ โอ้
เดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดเจอกัน
เออวันที่ยี่สิบเจ็ดจะเปิด
เช้าเลย
วันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดจะเปิดให้ดู
เจ็ดวันเสาร์ค่ะเจอกันเลยค่ะ
โอ้ได้ได้ได้นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเจ๊จินดานะครับ
ถ้าต้องการตัวดีก็มาหาตอนเช้าเลย
ยี่สิบเจ็ด
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มันมานอนเดี๋ยวนอนวันที่ยี่สิบเจ็ดตอนเช้าเจอกันเลยค่ะจวดเลยค่ะ
เจ๊นอนนี่บอก
แมนพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมานอน
พรุ่งนี้
จ้า
มานอนเลย
จ้ามานอนเลยค่ะ มานอนเอาตัวดีก่อนใครเลยอะ
ครับเจ๊จินดาเรานะครับ เจ๊จินดานะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะมานอนเอาตัวดีวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดตอนเช้าเจอกันจวดเลยค่ะ
จวดเลย
จ้า
ขอบคุณเจ๊มากค่ะ
จ้า
ขอบคุณเจเด้อจ้า ครับเด้อบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมนะครับเป็น นะฮะก็ตัวเลขขายลอตเตอรี่นะครับ วันนี้นะครับ ตรงนี้นะครับสถานที่จะเอาเลขในวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมนะครับ หลังจากทอดพระป่าเสร็จแล้วก็ในส่วนตัวเลขไม่น่าจะเกิน เวลาประมาณ สิบโมงน่าจะได้แล้วนะครับสิบโมงเก้าโมงสิบโมงน่าจะได้แล้วนะครับ หลังจากที่พระ ฉันเช้าเสร็จน่าจะได้แล้วนะครับ ตัวเลข ก็รอติดตามเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ บรรยากาศวัดกุดแห่ นะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะครับ ก็รอติดตามนะครับ จะ ทำ จะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ บางทีก็เห็นตามเลขตามต้นไม้บ้าง บางทีบอกว่าเลข ให้ไปแล้วบ้างนะครับ ก็ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะว่าบางอย่างก็ท่านอาจจะยังไม่ปล่อยนะครับ แต่ว่า ก็รอวันที่ยี่สิบแปดนะครับ รอดูอีกวันที่ยี่สิบแปด เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ครับตรงนี้ก็จะมีการให้บูชา ยี่สิบบาทนะครับคุณผู้ชมนะครับ ยี่สิบบาทในการบูชา ปู่ชีปะขาวนะครับ ครับคุณผู้ชมนะครับก็ บรรยากาศที่วัดกุดแห่ตอนนี้นะครับ ในส่วนตัวเลขนะก็ เป็นมาฝากแนวทางไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าก่อนถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับ เลขก็เยอะนะครับ มาเรื่อยๆ แต่ว่า ต้องรอตัวเลขสรุปจาก วันที่ยี่สิบแปดด้วยกันเด้อนะครับนะครับ แล้วก็ คุณผู้ชมที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับ ตัวเลขจะมาเร็วนะครับ จะ ได้ปุ๊บส่งไปปุ๊บนะครับได้เลยได้ปุ๊บส่งมาปั๊บเลยนะครับ เลข ที่ อ่าในไลน์กลุ่มของเรานะครับท่านใดที่อยู่ไลน์กลุ่มแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะครับก็อยู่ตลอดนะครับเพราะว่าเลขจะปล่อยตลอดเลยนะครับไลน์กลุ่ม นะครับเลขจะปล่อยตลอดนะครับเลขที่ จะปล่อยในไลน์กลุ่มตลอดนะครับ
เป็นมาลั่นดูจ้ะ โอ้ย คนมาหลายๆแต่จะว่าลั่นดีแบบนี้ แหงได้เบิดมือแหงไม่ เด้อครับดอกไม้จ้าครับ
ครับคุณผู้ชมนะครับ
เนี่ยแม่
ทุกท่านเลยเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับก็อย่าลืมนะครับ วันที่ยี่สิบแปดนะติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาคที่พัน Channel แล้วก็เพจ ขุมทรัพย์พญานาคนะครับอย่าลืมติดตามนะครับคุณผู้ชมนะครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับอย่าลืม ติดตามให้กำลังใจกันด้วยเด้อนะครับ ครับบรรยากาศนะครับ
แต่จะพูดแต่ ห้ามขาด ที่บอกแม่นั่งไปเลย
ครับแม่ค้าแม่ขายนะครับก็ นี่ครับ
ลงหน้าก็ ต้องเอาไม่เป็นไร ก็จำเป็นบ่ได้เรื่องของ จ้างนี้กับไปดูตัวตลกหน้า มีการทางแล้วครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเด้อนะครับ ทุกท่านนะครับเฮงเฮงรวยรวยนะครับมีความสุขมีความเจริญมีความสมหวังนะครับทุก อย่างที่ปรารถนานะครับในส่วนตัวเลขนะครับก็รอนะครับวันที่ยี่สิบแปดนะครับย้ำหลายรอบนะครับวันที่ยี่สิบแปดนะครับแล้วก็ตัวเลข ไม่ว่าจะเลขซองเลขอะไรเดี๋ยวแอดจะสรุป แล้วก็เอามา ทำเป็นคลิป มาฝากแฟนๆช่อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ไม่ว่าจะเลขซองไม่ว่าจะเลขเด็ดนะครับได้ตัวไหนเดี๋ยวแอดจะมาตามให้ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับนะจะได้ตัวไหนตัวเด็ดๆสาธุสาธุ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมนะครับวันนี้อยู่ที่วัดกุดแห่กุดแห่นะครับก็คุยยากเหลือเกินนะครับก็ บรรยากาศตามบรรยากาศให้นะครับนะท่านใดที่จะมาในวันนั้นก็มาได้นะครับก็สถานที่นอนก็เตรียมเต็นท์เตรียมอะไรมานอนได้เลยนะครับ บรรยากาศก็โอเคนะครับคุณผู้ชมนะครับเฮงเฮงรวยรวยสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม